ป๊าป๊าก็ นะครับ ถามว่าฟิวเจอร์ถูกใจไหมถูกใจมากนะครับเพราะว่าตัวเขาเองเป็นคนเลือกเองนะครับแล้วก็เป็นรองเท้าที่กลับมาแล้ว ขออนุญาตป๊าป๊าไปนอนกอดได้ไหมป้าบอกไม่ได้ <laughs> ป้าบอกนอนกอดไม่ได้นะครับคืออย่าเข้าใจนะเข้าใจอารมณ์นะครับว่าได้ของมาใหม่นะครับก็เป็นความเห่อเมื่อก่อนป้าเด็กๆป้าก็เป็นแบบนี้นะ สิ่งที่ป้าสนับสนุนนะคืออะไรรู้ไหมที่สนับสนุนก็คือหนึ่งอย่างน้อยน้องก็เล่นกีฬานะครับ วางโซเชียลนะครับแล้วก็เสริมสร้างพละกำลังของตัวเอง และที่สำคัญเกือบจะที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับก็คือการได้ห่างไกลยาเสพติด ให้นะครับ นี่ประทับใจที่สุดของเขาเลยนี่นะครับ รองเท้าคู่แรกในการเล่นกีฬาบาสนะครับและกีฬาอย่างอื่นป้าก็ซื้อให้นะอย่าง แบดมินตันวิ่งนะครับทุกอย่างป้าซื้อให้อันนี้เป็นกีฬาบาสที่เขาชอบนะครับแล้วเริ่มค้นพบตัวเองเจอแล้วนะครับก็เลย เป็นที่ประทับใจมากอ่ะฟิวเจอร์มารับรองเท้าไป นี่นะครับ <laughs> ฟิวเจอร์มาคุยกับป้าเรื่องอะไรลูก เรื่องอะไร
อยากได้เพลย์ห้า
ทำไมถึงอยากได้อะ
อยากเล่น
อยากเล่น แล้วฟิวเจอร์มี โทรศัพท์ iPad ยังไม่พอ ใช่ไหมครับ
มันก็ พอแล้วนะ
ทำไมถึงอยากได้เพราะอะไร
อยากเล่น
เล่น แล้วพอฟิวเจอร์เล่นปุ๊บฟิวเจอร์ก็ไม่รู้เวลาฟิวเจอร์ก็จะใช้แต่เวลาที่เล่นแต่เกมไงเข้าใจปะ แล้วฟิวเจอร์ได้ แล้วฟอร์จูนแฟรี่ล่ะ เขาจะรู้สึกยังไงอ่ะ
เสียใจอะ
เสียใจ แล้วจะหาวิธีแก้ไขให้ป้ายังไงได้อ่ะ
ไม่รู้อะ
ฟิวเจอร์ลูกป้าใช่ไหมแล้วฟอร์จูนอ่ะ แล้วแฟรี่อ่ะ แล้วฟิวเจอร์ได้แล้วสองคนนั้นเขาไม่ได้ล่ะ เสียใจไหม เสียใจ ป้าก็อยากซื้อให้นะแต่ฟิวเจอร์ต้องดูด้วยว่า เดี๋ยวฟิวเจอร์ได้ ฟอร์จูนแฟรี่ไม่ได้ล่ะ ถูกไหมแต่ถ้าสองคนนั้นเขา ยอม หรือแบ่งกันได้ ลองคุยดูไหม เอาไหม ฟอร์จูนแฟรี่ ก็มีเหตุผลคุยกันนะลูก มานี่มาหาป้าแป๊บนึงลูก รู้ใช่ไหมฟิวเจอร์เขาอยากจะได้เพย์5ทีนี้เมื่อกี้ป้าคุยกับฟิวเจอร์ว่า แล้วถ้าฟิวเจอร์เขาได้แล้วถ้าหนูไม่ได้แฟรี่ไม่ได้ เสียใจไหม ไม่เสียใจทำไมอ่ะ
เพราะว่า ไม่อยากได้อะไรค่ะ
ไม่อยากได้อะไร แล้วฟอร์จูนอ่ะ
ก็ไม่ได้อยากได้อะไรเหมือนกันค่ะ
เอาแล้วฟิวเจอร์ได้หนูสองคนไม่ได้อ่ะ
เพราะพี่เจ้าก็แบ่งกันเล่นค่ะ
ก็ไม่เป็นไรค่ะ
ของส่วนรวม ยอม
ของกลางในบ้านใครเล่นก็ได้
ถึงเวลาจะแย่งกันไหมอ่ะ
ไม่
ต้องเล่นเป็นเวลานะ
ซื้อจอเสริม
เมื่อกี้ป้าบอกฟิวเจอร์ว่าถ้าฟิวเจอร์ได้และหนูสองคนไม่ได้ ฟิวเจอร์เป็นลูกป้า ฟอร์จูนก็เป็นลูกป้าแฟรี่ก็เป็นลูกป้าแล้วถ้าป้าฟิวเจอร์คนเดียวป้าก็จะดูลำเอียงคุณแม่ก็ดูลำเอียงถูกไหม เพราะฉะนั้นน่ะถ้าตกลงกันได้อ่ะ เดี๋ยวป้าขอไปคุยคุณแม่ก่อนนะ ป้าก็อยากซื้อให้ รู้ไหมแต่ว่าก็ต้องดูด้วย รู้ไหม แล้วจะมาเรียกร้องทีหลังว่าโอ๊ยเนี่ยซื้อให้ฟิวเจอร์แล้วมาอย่างนี้ เราต้องไม่มีคำนี้ให้พูดให้ป้าฟังนะ เข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าเนี่ยวันนั้นฟิวเจอร์ยังได้เลยทำไมหนูไม่ได้ทำไมฟอร์จูนไม่ได้ทำไมแฟรี่ไม่ได้คำพูดนี้ต้องไม่มีให้ป้านะ เข้าใจไหมเพราะหนูยินยอมกันเองนะ ฟิวเจอร์โอเคใช่ไหม ไม่เสียใจนะ ชัวร์ ฟิวเจอร์ต้องแบ่งให้น้องเล่นถ้าป้าได้ซื้อนะป้ายังไม่รับปากว่าซื้อนะถ้าได้ซื้อนะเดี๋ยวป้าขอคุยคุณแม่ก่อนนะ
แต่ว่าถ้าเกิดแย่งกันเล่นมารีไม่เล่นค่ะ เพราะว่าลี่จะไปเล่นกระต่าย
ถ้าแย่งกันเล่นแฟรี่จะไม่เล่นกระต่าย สบายใจขึ้นไหมดีขึ้น งั้นเดี๋ยวป้าขอคุยคุณแม่ก่อนละกัน นะ แต่ป้ายังไม่ได้รับปากว่าป้าซื้อนะเข้าใจนะ โอเคนะ แล้วเดี๋ยวป้าจะบอกอีกทีแล้วกันนะ ทำหน้าที่เราให้ดีที่สุดก่อนละกันเข้าใจนะ ไปกินข้าวได้